รามายณะเป็นมหากาพย์สำคัญของอินเดียว่าด้วยเรื่องราวของพระราม อวตารของพระวิษณุที่ออกเดินทางเพื่อตามหานางสีดา ภรรยาที่ถูกทศกัณฐ์ลักพาไป ตัวละครสำคัญในเรื่องมีหลายฝ่าย ได้แก่ฝ่ายพระราม ฝ่ายยักษ์ ฝ่ายวานร ซึ่งตัวละครสำคัญแห่งรามายณะมีดังนี้ พระราม องค์อวตารของพระวิษณุ ผู้เป็นแบบอย่างแห่งธรรมะ พระรามคือกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาผู้ทรงยึดมั่นในความถูกต้อง ความกตัญญู และความเสียสละ แม้ถูกเนรเทศออกจากวัง พระองค์ยังยืนหยัดในหลักธรรม ไม่เคยสั่นคลอน พระรามคือภาพแทนของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ และสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของความดีเหนือความชั่ว นางสีดา หญิงผู้เลอโฉม และเป็นสัญลักษณ์ของความรักอันมั่นคง นางสีดาเป็นมเหสีของพระราม งดงามและอ่อนโยน แต่เปี่ยมไปด้วยความเข้มแข็ง นางยอมทนทุกข์เมื่อตกเป็นเชลยของทศกัณฐ์แต่ไม่เคยหวั่นไหวต่อความรักและความซื่อสัตย์ต่อพระราม พระลักษมณ์น้องชายผู้ซื่อสัตย์เงาที่ไม่เคยทิ้งพระราม พระลักษมณ์คืออนุชาผู้ติดตามพระรามไปทุกแห่งหน เขาเป็นนักรบผู้กล้าหาญพร้อมปกป้องทั้งพระรามและนางสีดา ชีวิตของพระลักษมณ์คือการอุทิศเพื่อความจงรักภักดี พระพรตและพระสัตรุกสองอนุชาเสาหลักของราชวงศ์อโยธยา พระพรตเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระราม แม้ได้รับบัลลังก์โดยไม่ตั้งใจ แต่กลับปฏิเสธและครองเมืองแทนพระรามด้วยความสุจริต พระสัตรุกแม้ปรากฏไม่บ่อยนัก แต่ก็เป็นนักรบผู้เข้มแข็งและมีบทบาทสำคัญในการรักษาราชบัลลังก์ ทศกัณฐ์ราชายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ มี10 เศียร 20 กร ทศกัณฐ์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงลงกาผู้ทรงฤทธิ์เวทมหาศาล เขาเป็นผู้ลักพาตัวนางสีดานำไปสู่สงครามยิ่งใหญ่ แม้ถูกมองว่าเป็นตัวร้าย แต่ในอีกแง่หนึ่งเขาก็เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ กุมภกันยักษ์ร่างใหญ่ผู้หลับไหลนานนับเดือน กุมภกันเป็นน้องชายทศกัณฐ์มีพละกำลังมหาศาล แต่ชะตากลับถูกสาปให้หลับยาวนาน ครั้งที่ตื่นขึ้นเขาออกรบด้วยความซื่อสัตย์ต่อพี่ชาย แม้รู้ว่าคือหนทางสู่ความตาย อินทรชิตหรือเมฆนาถนักรบผู้กล้า ลูกชายทศกัณฐ์อินทรชิตคือบุตรชายที่เก่งที่สุดของทศกัณฐ์เชี่ยวชาญเวทมนต์และอาวุธทิพย์เขาเป็นนักรบที่แม้แต่เทพเจ้ายังเกรงกลัว แต่สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ต่อพระรามและพระลักษมณ์ Hanuman วานรเผือกผู้ทรงฤทธิ์สัญลักษณ์แห่งความภักดี Hanuman มีพลังมหาศาล สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ เขาเป็นทัพหน้าผู้ซื่อสัตย์ต่อพระรามอย่างที่สุด เป็นผู้ข้ามมหาสมุทรไปค้นหานางสีดา และสร้างวีรกรรมมากมายในการศึก สุครีพ กษัตริย์วานรผู้เป็นมิตรแท้ของพระราม สุครีพได้รับความช่วยเหลือจากพระรามให้ได้ราชสมบัติคืน เขาจึงตอบแทนด้วยการส่งกองทัพวานรเข้าช่วยศึกกับลงกา พาลี วานรผู้แข็งแกร่งที่สุดแต่ตกเป็นเหยื่อของชะตา พาลีคือพี่ชายของสุครีพมีกำลังมหาศาลจนไม่มีใครต้านได้ แต่ด้วยเหตุแห่งกรรมและชะตา เขาถูกพระรามสังหารเพื่อเปิดทางให้สุครีพได้ครองเมือง องคต นักรบหนุ่มผู้กล้าหาญเลือดนักสู้แห่งวานร องคตเป็นบุตรของพาลีและนางดารา แม้ยังหนุ่มแต่ก็กล้าหาญและภักดีต่อพระราม เขาคือหัวหน้าทัพวานรรุ่นใหม่ที่สร้างชื่อเสียงในสงครามลงกา